สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับรายการปรับปรุง ซึ่งรายการปรับปรุงที่เราจะเรียนกันในวันนี้ คือค่าใช้จ่ายค้างจ่าย
ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย คือ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในงวดบัญชีปัจจุบัน ที่กิจการได้รับและใช้ประโยชน์แล้ว แต่ยังไม่ได้จ่ายเงิน และยังไม่ได้บันทึกรายการบัญชี การบันทึกบัญชี เดบิต ค่าใช้จ่าย เครดิต ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย
ลักษณะของค่าใช้จ่ายค้างจ่าย หนึ่ง เกิดขึ้นจริงแล้ว แม้จะยังไม่ได้จ่ายเงินสด สอง เป็นหนี้สินระยะสั้นที่ต้องจ่ายในอนาคตอันใกล้ สาม ต้องบันทึกปรับปรุงบัญชีเมื่อสิ้นงวด เพื่อให้รายงานทางการเงิน สะท้อนผลการดำเนินงานที่ถูกต้อง สี่ ทำให้ค่าใช้จ่ายและหนี้สินเพิ่มขึ้น ขณะที่เงินสดยังไม่ลดลง ห้า สะท้อนหลักการบัญชีคงค้าง หรือ accrual basis ที่รับรู้รายได้และค่าใช้จ่ายตามที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่ตามเงินสดรับจ่าย
สำหรับ part นี้พอแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ